ครับ วันนี้ผมก็คงมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกและก็ข้ออักเสบนะครับ กระดูกบางกระดูกพรุน อธิบายไปแล้วนะครับ ทีนี้ ผมอยากจะให้เข้าใจนิดนึงว่าเวลาเราเรามีอาการอักเสบตามข้อตามกระดูกเนี่ยมันมาจากสาเหตุอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวเข่านะข้อเข่าอักเสบ สังเกตไหมฮะว่าเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนที่มันเป็นเบาะรองเนี่ยมันสึกไป มันก็เลยทำให้ตัวเนื้อกระดูกเนี่ย มันมากระแทกกันมาเสียดสีกันในขณะที่เวลาคุณเดิน นั่งนานๆยืนนานๆเดินนานๆมันก็จะซ้อนมาที่อาการของร่างกายนะครับคุณจะรู้สึกว่าเนี่ยปวดตามข้อปวดตามอะไรนะครับถ้าเป็นที่เข่าก็ปวดที่เข่านะครับถ้าเป็นที่ข้อศอกก็เป็นที่ข้อศอก สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่ามันมีสารสำคัญที่เกี่ยวข้อง ตอนที่เวลาเกิดอาการอักเสบนะครับสารตัวนี้เนี่ยทางทางด้านการแพทย์ทางด้านเภสัชเนี่ยเราเรียกว่าสารสำคัญตัวนี้เรียกว่า interleukin วัน beta สารตัวนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเวลาเรามีอาการอักเสบหรือมีอาการที่กระดูกเนี่ยมันไปเสียดสีกัน และสารตัวนี้เองที่เป็นต้นเหตุ ไปทำให้เกิดสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับ กลุ่ม เอ็น โอ พี จี อี เอ็ม เอ็ม พี นะฮะเอาเป็นว่ามันไปทำให้เกิดสารสามตัวนี้ ถ้าอักเสบมากสารตัวนี้มีมากอักเสบก็จะมากไปด้วย ผมไปอ่านเจอในงานวิจัยเนี่ย ในการศึกษาของในประเทศและต่างประเทศเนี่ย พบว่าสารลิกแนนที่อยู่ในน้ำมันงาในเมล็ดงาเนี่ยนะครับ ในน้ำมันงาเนี่ยมันจะมีกลุ่มลิกแนนอยู่เซซามินเซซาโมลินเซซามินอนอยู่ พวกนี้แหละครับ มันจะไปช่วย ลดปริมาณของการเกิดสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบได้แล้วมันลดได้ในเชิงที่ทางเภสัชเราเรียกว่า dose dependent ก็คือว่าถ้าปริมาณมีมาก มันก็จะสามารถลดสารต่างๆนี้ได้มากนะครับ ครับพูดง่ายๆก็คือถ้ามีมากอาการอักเสบก็มีน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น paper ต่างๆเหล่านี้มันก็สะท้อนให้เราเห็นว่าเอ๊ะถ้าเราได้อาหารที่มีสารสำคัญต่างๆนี้ไปก็จะช่วยได้ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าตัวเดียวแล้วไม่ต้องใช้อย่างอื่นไม่ใช่นะครับพยาธิสภาพของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะมีปัจจัยหลายอย่างแต่อย่างน้อย สิ่งที่เราศึกษามาอันเนี้ยตอบเราได้อย่างหนึ่งแล้วว่า มันช่วยเราได้ นะครับ อาหาร สำคัญมากนะครับกินอาหารให้ครบ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่มีปัญหาอาหารที่มีปัญหา อ้อ รูปนี้ผมเอามาให้ดู ถ้ามีโอกาสและครั้งหน้าผมจะเล่าให้ฟัง รูปนี้เป็นรูปในไร่ผมเองนะครับผมปลูก ฟาร์มนะฟาร์มต้นงาเป็นงาดำนะ